และช่วงนี้เราก็จะพาไปพบกับบรรยากาศของคนบันเทิงที่ช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม
ดีมาก
อีกงานหนึ่งนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยบริษัท Exact นำโดยคุณบอยถกลเกียรตินะคะ แล้วก็คุณกนิกาวีรวรรณเนี่ยก็นำทีมดารา Exact นะคะไปที่ K Village กันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ฝนตก
ฝนตกจ้านะคะ ตั้งแต่เช้าก็จะมีเสื้อยืดขายแล้วก็มี นักร้องนักแสดงของบริษัทเราเนี่ยนะจ๊ะก็จะมาให้ความบันเทิงแล้วก็มาร่วมประมูลเอาเอาของมาประมูลกันด้วยนะคะเอ่อก็จะมีอู้ตายแล้วใครเป็นใครน้องตุมตามที่เอาเสื้อมาเอาเสื้อมาประมูลนะจ๊ะมาช่วงกลางตอนที่เราไปเนี่ยตอนเย็นๆแล้วแดดร่
ตุ้มตาม ใช
นฝนไม่ตกแล้วนะคะของน้องเนี่ยคงจะเป็นตอนช่วงตอนเช้าๆฝนก็ตกมาแต่แฟนคลับก็ยังอยู่น่ารักมากๆนะคะน้องเมย์ของเราก็ไปด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะบอกกันสักหน่อยว่า ดาราเนี่ยเขาเอาของอะไรไปประมูลกันบ้างนะจ๊ะเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วนะคะก็มีพี่บี้พี่บี้เนี่ยก็เอาเสื้อไปรู้สึกจะเป็น คนสุดท้ายเลยมั้งพี่บี้เนี่ยที่ขึ้นที่ขึ้นไปแสดงบนเวทีเนี่ยนะจ๊ะแล้วก็ยังมี
ใช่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 
น้องกันเอาหมวกไปนะคะน้องโตโน่ก็มีหมวกไปน้องฤทธิ์นี่ก็หมอนข้างนะคะน้องนทนี่ก็เป็นภาพวาดแล้วก็กางเกงนะจ๊ะน้องเซนก็เอาแว่นตาไปประมูลนะคะน้องดิวเราก็เอาไดอารี่ไปน้องเนสเราก็มีเสื้อนะคะจูเนียร์ก็เอาตุ๊กตามานะคะเอากล่องตุ๊กตามานะแต่ตุ๊กตาเก็บไว้ในบ้าน
อ๋
<laughs> จูเนียร์
อไม่ใช่สิ
นะจ๊ะแล้วก็คุณนาวินต้าเนี่ยเอาปลอก iPhone มาประมูลนะจ๊ะแล้วก็มีน้องแอมเนี่ยเอาเสื้อมาน้องสิงโตก็เอาเสื้อมา น้องสิงโตก็มีประมูลด้วยเรารู้สึกว่าเราจะได้อยู่ช่วงน้องสิงโตเนาะที่ทำประมูลเสื้อกันไปอ่ะ
ใช่มีมีเสื้อมีสิง่โตมีกันกับมีโตโน่
ใช นี่ไงนะคะแล้วก็มีน้องจียอนเนี่ยเอาเทปต่างประเทศไป
คือคือเขากรี๊ดกันคอแตกหมดแล้ว
เอาล่ะ เราก็อยากจะรู้ว่าตอนเย็นๆอย่างนี้ยังเสียงดีอยู่ไหมนะคะคะเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อของน้องสิงโต
ทำไมคะ นี่เป็นเสื้อยืดน้องสิงโต ที่ใส่ตอนนอนด้วย
ว้าวสามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นโอ้
สามหมื่นแล้ว
ครับ
สามหมื่นแล้วจะมีม้ามืดที่ไหนตรงไหนไหมนี่
โอ้แค่ขึ้นแค่ถึงสามหมื่นดีกว่าก็ไปได้แล้ว
คุณพี่เสื้อชมพูสามหมื่นแล้ว
ใช่ครับผม
สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท
พิเศษด้วยครับ ครับ
ครั้งที่หนึ่ง
นะคะ
สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทครั้งที่สอง
ขอบคุณมากเลย
มีมีสามหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทขอบคุณค่ะ
สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทเยี่ยมมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะนะคะ
โตช่วยทำบุญด้วย
เมื่อกี้เป็นภาพเมื่อกี้เป็นภาพครั้งแรกที่เรามาถึงงานแล้วเราก็ขึ้นไปช่วยประมูลกับน้องสิงโตด้วยนะคะพอประมูลเสร็จดิ่ฉันรู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันมากนะคะ
ใช จริง
อยากจะลงไปขอบคุณให้ถึงแบบว่าข้างล่างเลยทีเดียว
ให้ทุกคนเลย
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีมากมายอีกนะคะแล้วก็อย่างอุ้ยเมื่อกี้บอก
คุณดิวครับเอาอะไรมาประมูลครับวันนี้เนี่ยผมเอาของชิ้นนี้มาเป็นไดอารี่ครับเป็นไดอารี่
อ๋อ
ครับผมที่ซื้อมาแล้วผมจะเขียนไดอารี่
ครับ
แต่ผมยังไม่ได้เขียนเลย
อ๋อ
ครับผม เพราะว่าเขียนก่อน
มันก็เป็นสมุดเก่าแหละ
ไม่
ทันนะ
หก
เท่าไหร่นะฮะหกพันหกพัน
โอ้ย
เก้าพันห้าครับโอ้โห ทุกคนเงียบก่อนนะฮะเดี๋ยวนะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย แล้ว
โอ้ใช่ครับ
คนไหนคนไหนยกมือคุณเล่นไม่ได้สนใจเขาเลย
ผู้ใดผู้ใดหนึ่งสามพันห้าร้อย
เบอร์พี่เขาครับเอาตบเบอร์พี่เขาหน่อยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ข้างไม่มีทางรู้ใจได้แต่มอง
น้องฤทธิ์น้องฤทธิ์
รู้สึกว่าหมอนข้างที่น้องฤทธิ์นำมาประมูลเนี่ยเป็นแสนนะยอดประมูลเนี่ยเป็นแสนเลยเชียวนะคะ
มาก
และตอนนี้ตอนนี้เนี่ยคือเรายังไม่สามารถรู้ทั้งหมด แต่ว่าเท่าที่เราไปเนี่ยเท่าที่เราไปตรงนั้นที่เราทำกันสามคนเนี่ย
ก็คือทั้งกอดทุกวันเลยจริงๆเริ่มต้นที่
เท่าไหร่หมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
เออนะมีใครอีกไหมฮะตอนนี้นะฮะอยู่ที่หนึ่งแสนแปดบาท
หนึ่งแสนแปดบาท
หนึ่งแสนแปดบาทครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับ ในชีวิตขอให้มีแต่ทุกอย่างดีหมดเลยนะ
ทางให้พี่คนนิดหนึ่งนะครับ
อยากได้เธอ
นาวินต้านะจ๊ะเอากล่อง ไอโฟน มาประมูลนะจ๊ะ
ถึงจะรู้ ว่าฉันทำลายหัวใจตัวเอง
ผลงานศิลปะนะครับของอาจารย์โตนะครับ
หนึ่งพันสอง
มีหนึ่งพันสองร้อยบาท
หนึ่งพันสองร้อยบาท
เอาเงินที่แล้วก็หลุดไปอีกนะเอาคราวนี้คราวนี้สองร้อยไปเลยแล้วกันนะ
สองร้อยเลยค่ะทางหน้าน้องบอกพันห้าค่ะพันห้า พี่เจ๊แดงได้รู้แบบพันห้านะ สามพันเท่าไหร่นะ
สามพันห้านะครับ
มีใครอยากนับถอยหลังนะคะเริ่มจากนับแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราเอาเงินมารวมกัน
เชิญคนสวยเลยค่ะเชิญบนเวทีเลยค่ะคนสวยใจดีเชิญเลยค่ะ เห็นไหม
ครับเย้
น้องแอมน้องแอมน้องแอมเอาเสื้อมา ใช่
เป็นเสื้อที่ พี่แฟนคลับคนหนึ่งเขาให้มาแล้วบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอสักพักหนึ่งให้เอาออกนำประมูล
หกพันบาท
หกพันค่ะขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
six thousand โอเค
หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบบาทนับ ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทหนึ่งศูนย์ห้าห้าห้า
หนึ่งศูนย์ห้าห้าห้า
หลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอไม่เจอทางออกสักทางก็ไม่เป็นไร
นี่แหละที่เราภูมิใจนำเสนอมาก
ใช่แล้วนะคะเป็นช่วงที่เราอยู่ด้วยนะคะเป็นสักขีพยานแก่คู่บ่าวสาวทั้งสองคู่ด้วยกันนะ จะมีภาพมาให้เราสะเทือนใจอีกไหมเนี่ย ฮะ อ๋อเหรอ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครั้งที่
โอเคโอเค
มาเร็วหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่าไหร่คะสองหมื่นค่ะด้านหลังสุดนะคะ
สองหมื่น
ว้าว ทั้งสองท่านอยากจะจัดอะไรให้พิเศษไหมคะห้าหมื่นแล้ว
เอ่อ พี่พูดตรงๆนะเป็นพี่นะ พี่หอมแก้มนะ
ห้าหมื่นเองใครจะสู้ไหมทำบุญเลยทำบุญอ่ะเท่าไหร่กันเท่าไหร่คะ อีกทีสิ
หนึ่งแสน
หนึ่งเก้าร้อย ขอเชิญด้านนี้เลยขอเชิญด้านนี้เลยนะคะ เมื่อตะกี้เมื่อตะกี้เนี่ยเป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นตัวแทนของแฟนคลับ
ใช
กันที่เขารวมเงินกันมาเพื่อประมูลในการนี้เลยทีเดียวนะคะ
่
เหมือนกับคุณพี่วางสายเสร็จปุ๊บ เราก็ประมูลเลยเธอราคานี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือว่า acting อยู่แล้วทีนี้
จบเลย
ใช่
พี่โน้ตนั่งอยู่พี่เก่งเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ขาของพี่โน้ตค่ะ
อะไรบางอย่างที่ขา
เห็นอะไรที่เห็นเห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ลายพี่โน้ตใส่กางเกงตัวนี้อยู่แต่พี่เก่งดันเห็นอะไรที่ขาวเนียนอยู่
พี่นก
มันไม่ใช่แค่ขาค่ะมันมีขน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ขนหน้าแข้ง
อ๋อ
ปรากฏว่าพี่โน้ตใส่กางเกงตัวนี้แล้วกางเกงขาดค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น
แม้
ใช่
แอปเปิลเห็นสวยๆอย่างนี้ก็นะ
เขาซับซ้อนนะ
อะไรคะ
นะ ก็ประมาณว่าเรียน acting แล้วก็ลุยเกินไปค่ะกางเกงขาดเลย
ใช่พี่โน้ตเขาทุ่มเทกับทุกอย่างค่ะ
ก็เลยจะเอากางเกงที่ขาดเนี่ยมาประมูลด้วย
ใช่
เก้าพันค่ะเก้าพันครั้งที่หนึ่งค่ะ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งครั้งที่หนึ่งค่ะ สองหมื่นสองแล้ว
สองหมื่นสองหมื่นเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ละสองหมื่นสาม สองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกบาทครั้งที่หนึ่ง สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกบาทครั้งที่สอง สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกบาทครั้งที่ โอเค เชิญบนเวทีเลยค่ะ
นี่นะจ๊ะ ที่ได้ผ้าแล้วก็กางเกงของน้องนดไป กางเกงก็ขาดซะด้วยโอ้โหเปรี้ยว
เปรี้ยว มาตอนเวลาดีมากแดดร่มลมตกร่ม
แต่ว่าไม่เห็นพี่บี้ถืออะไรมาสักชิ้นเลยอ่ะ
อ้าวแน่นอนของที่จะร่วมประมูลผมก็สวมใส่มาอยู่ณตอนนี้
โอ้โหสาวกรี๊ด พี่บี้แล้วก็ ชอบทำให้เราเราเคลิ้มเคลิม
กันถอดอะไร
ครับ
แล้ว
เพราะอะไร
อะไรคะ
ซึ่งนั่นก็คือเสื้อที่ผมใส่อยู่นี่เลยครับ
เสื้อเหรอ
ใช่เสื้อยืดไง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ไม่ต้อง
ครั้งที่สามสิบขอเชิญ ขอเชิญเลย
เชิญเลยค่ะ
ขอเชิญเลย
เชิญเลยแต่แต่อยากให้คนถ่ายวิดีโอขึ้นมาด้วยจังเลยอ่ะ
ต้องทุกสื่อ
รักนะคะคนดีของฉันโปรดจงมั่นใจ ทุกทุกอย่าง
แล้วตอนที่พี่บี้
ที่ฉันทำทุกทุกคำ
ถอดเสื้อล่ะ
ก็มีเสื้อ ก็มีตัวข้างในใส่อยู่ไง
รักเธอ
ใช่
พี่บี้ใส่มาสองตัว
ใช่ ตอนแรกฉันก็นึกว่าอุ๊ยจะมีภาพวาบหวิวอะไรให้เราบอกว่าเป็นการปิดท้าย งานการกุศลอย่างปลื้มปริ่มทำบุญอิ่มบ้านอิ่มใจกลับบ้าน
แล้วมีรถขายรถมีบ้านขายบ้านเลยนะ
ปรากฏว่ามีเสื้ออยู่ข้างในอีกตัวหนึ่ง
จบเลยจบจบจบ
นะจ๊ะต้องขอขอบคุณเออก็ต้องบอกก่อนนะคือบางคนเนี่ยอาจจะเก็บภาพมาไม่ได้หมด
ได้ได้
อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจกันนะคะเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถไปตามเอ่องานนี้กันได้เต็มๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า
ในรายการตามติดชีวิตดาวนะคะ
ค่ะ
ก็ออกอากาศตอนเที่ยงครึ่ง แล้วก็รีรันให้ดูอีกทีหนึ่งตอนห้าโมงครึ่งนะคะ ซึ่งเทปเอ่อที่เราไปตามไปตามงานนี้จะออกเมื่อไหร่นะคะ คุณซอพรุ่งนี้ติดตามกันได้นะคะ พรุ่งนี้นะจ๊ะ
อ่า
แล้วก็ต้องขอขอบคุณบรรดาแฟนคลับ แล้วก็ทุกๆ คนมากเลยนะคะ ที่ไปร่วมกันในงานวันนั้นนะคะ ทั้งยอดบริจาคแล้วก็มาร่วมกันประมูลของด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราช่วยพี่แหม่มบริจาคน้ำท่วมบัญชีเธอมีเฮนะ
ได้เลยค่ะ
อ่าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยธนาคารไทยพาณิชย์สาขาอโศกนะคะ เลขบัญชี ศูนย์ สาม สอง ขีดสี่ขีดหก สี่ หก สี่ เก้าขีดเก้านะคะ บริจาคกันเข้ามาได้เลย เพิ่มเติมเข้ามา
นะคะ